อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ RUNSTOP นะครับที่หลาย ๆ คนเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับแบรนด์ RUNSTOP นะครับก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องระบบเบรกทั้งหมดนะครับมีทั้งผ้าเบรกจานขยายนะครับจานเดิมสล็อตเจาะรูเจาะร่องนะครับแล้วก็เป็นชุดปั๊มเบรกอัปเกรดแบบนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับมีลูกค้ามาหนึ่งท่านนะครับเป็น Isuzu นะครับตัว เป็น gen แรกแล้วกันเนาะเป็นตัว 4 wheel ตัวสูงนะครับลูกค้าคันนี้อยากได้ระบบเบรกที่ราคาเนี่ยไม่สูงมากนะครับอยากได้ performance ที่ดีนะครับเป็นแบรนด์คนไทยอะไหล่อุปกรณ์เนี่ยมีครบถ้วนเนี่ยก็แนะนำไปนะครับเป็นแบรนด์ RUNSTOP นะครับก็วันนี้พามาเจาะแล้วกันเนาะว่าเจ้าเบรก RUNSTOP เนี่ยมันมีอุปกรณ์นะครับวัสดุอะไรบ้างนะครับและให้แบบไหนมานะครับก็เดี๋ยวพามาชมนะฮะคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นนะครับชุดเบรกนะครับเป็นชุดอัปเกรดนะครับเบรกพร้อมจานนะครับจานลูกค้าคันนี้ผมเลือกให้เป็นนะครับ355มิลลิเมตรนะครับเข้ากับล้อขอบ 18 นะครับที่เป็น Cosmic ตัวนี้นี่ ลูกค้าใส่ล้อ Cosmic นะครับเป็นขอบ 18 มี lip ด้านในตรงนี้นิดนึงนะครับไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะลองอีกทีนึงแต่ด้วยก้านแล้วก็ขนาดของล้อเนี่ยใส่กับจาน 355มิลลิเมตรเนี่ยจาน 355มิลลิเมตรเนี่ยเต็มล้อพอดีนะครับ แล้วก็ตัวลูกสูบพามาชมครับ ลูกสูบของเบรก RUNSTOP เนี่ยขนาดลูกสูบเนี่ยของ RUNSTOP เนี่ยให้มาขนาดที่ 36มิลลิเมตรครับจะเป็นลูกสูบ4 pot นะครับก็ถือว่าเป็นขนาดที่พอเหมาะพอดีแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปนะครับขนาดกระทัดรัดนะครับ นะครับเป็นแบบ เหล็กหล่อนะไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับตัววัสดุนะครับลูกสูบ 46 นะครับซึ่งจะต่างจากของลูกสูบเดิมเนี่ยลูกสูบเดิมของ D-Max เนี่ยจะเป็นแบบลูกสูบคู่นะครับเป็นลูกสูบคู่แบบนี้ นะครับ จะเป็นคลิปเปอร์ด้านนอกแล้วก็สไลด์เอานะครับจะเป็นแค่ลูกสูบ2ฝั่งด้านในนะครับเบรกของเดิมเนี่ยถามว่าดีไหมก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่มันจะไม่ค่อยได้ smooth มากแล้วก็ไม่ได้ดูดเท้าเท่าไหร่นะครับแล้วจานค่อนข้างเล็กนะครับเพราะว่าขนาดจานเดิมเนี่ยนี่ขนาดจานเดิมอยู่ที่ขนาด280มิลลิเมตรนะครับก็จะเล็กกว่าของใหม่นะครับที่ขนาด355นี่ เทียบให้ดูนะครับ ก็จะได้มิติที่เต็มขึ้นแล้วก็สวยขึ้นแล้วก็เบรกดีขึ้นด้วยนะครับอุปกรณ์ที่ให้มาเพิ่มนะครับผ้าเบรกเนี่ยก็จะเป็นของ RUNSTOP เลยนะครับนี่เป็นเซตของเขานะครับ ผ้าเบรกก็จะเป็นแบบผ้าเบรกใช้งานทั่วไปปกติอุณหภูมิประมาณ300นะครับ200องศา300ประมาณนี้นะครับก็จะใช้แบบ daily use ทุกวันเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีปัญหานะฮะแล้วก็มีสายถัก ในเซตมาให้ด้วยนะครับสายถักนะครับ นี่จะเป็นแบรนด์นี้ครับของสายถักของ RUNSTOP ที่ให้นะครับนี่ เบรกควิกต่อ นี่ครับแบรนด์นี้นะครับ ก็จะให้มาอุปกรณ์แล้วก็มีขานะครับขานี่ก็จะเป็นเหล็กหล่อนะครับ แล้วก็ billing มาสวยงามนะครับ มีเขียน all new นะครับ ก็คือใส่กับตัวนี้ได้เลยนะครับตรงรุ่นนะฮะของตัวเก่าเนี่ยจะเป็นแบบรุ่นแปะในนะครับต้องแกะดุมออกมาแล้วก็ แปะเข้าไปอยู่ด้านในแบบนี้นะฮะอันนี้ติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวพามาชมตอนที่อยู่ในล้ออีกทีหนึ่งว่า fitting ระหว่างเบรกกับล้อเนี่ยจะลงตัวไหมจะติดก้านหรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวมารับชมครับเรียบร้อยครับติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยกับจาน 355 นะครับกับปั๊ม4 pot RUNSTOP นะครับสรุปว่าต้องลองแผ่นนิดนึงต้องลองแผ่นตรงนี้นิดนึงนะครับ8 มิลนะครับเพราะว่า ล้อ Cosmic ตัวนี้นะครับมี lip ตรงนี้นะฮะนี่ให้ ลองซูมดูหน่อย ตรงนี้มี lip นะครับเนี่ยคือขอบตรงนี้ ยื่นขึ้นมานิดนึงนะครับติดขอบปั๊มตรงนี้นะครับ นี่ติดเสื้อปั๊มตรงนี้นะครับ นะฮะจริงๆถ้าไม่มี lip ตรงนี้ก็ไม่ต้องลองเลยนะครับก็เมื่อกี้ไปลองเบรกมาแล้ว feeling ดีมากนะครับก็คือดูดขึ้นนะครับนุ่มนวลขึ้นนะครับแล้วก็บวกกับจานที่เป็นลายท้าย3แบบนี้นะครับก็ทำให้รักษาความสะอาดหน้าผ้าเบรกเนี่ยได้ดีเยี่ยมนะครับแล้วก็ลายสวยด้วยนะครับพร้อมน้ำมันเบรกเมื่อกี้เราก็ไล่น้ำมันเบรกเป็น ETE.4 ครบเต็มระบบนะครับพร้อมนะครับ ล้างแบบ flushing นะครับเคยมีเคสประสบการณ์คือล้างน้ำมันเบรกไม่หมดนะครับก็คือคราบน้ำมันเนี่ยมันไปฝังอยู่หัวไล่ลมนะครับมันจะย้อนขึ้นไปทางด้านบนนะครับก็จะมีน้ำมันค้างอยู่นะฮะอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆของเรานะครับก็ใช้เข็มนะครับดูดออกมาเพื่อไม่ให้มีไอน้ำมันของน้ำมันเบรกนะครับไปทำลายสีนะครับก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับสำหรับเราก็คือดูแลให้ครบนะฮะก็อันนี้ fitting เรียบร้อยนะครับสายถักอะไรต่างๆเนี่ยก็มาถึงราคานะครับคันนี้สรุปจบไปชุดปั๊มเนี่ย29,000นะครับแล้วก็สายถักเนี่ย3,500นะครับแล้วก็เปลี่ยนน็อตหลักแล้วก็มี hub link อีกไอตัว spacer อีกนะครับก็เบ็ดเสร็จจบไปอยู่ 33,000 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับสำหรับคนที่มองหา เบรกนะครับอยากอัปเกรดเบรกแล้วราคาเนี่ยไม่สูงมากนะครับประมาณไม่เกิน 30,000 กลางๆเนี่ยแล้วก็ได้เบรกที่เป็นจานใหญ่นะครับขนาด300ขึ้นไปเนี่ยพร้อมปั๊ม4 pot แบบนี้นะฮะก็แนะนำเป็นแบรนด์ RUNSTOP นะฮะก็ฝากไว้อีกหนึ่งแบรนด์นะครับสำหรับ EP นี้รีวิวนี้นะฮะเพราะลูกค้าคันนี้บอกว่าดูรีวิวมาแล้วถูกใจนะครับบอกว่าเอ๊ะที่ร้าน Auto Glam เนี่ยมีการติดตั้งที่ดีแล้วก็ บอกข้อมูลให้ข้อมูลได้ชัดเจนนะฮะก็ มาจาก ลาดพร้าวลูกค้าบอกมาจากลาดพร้าวผมก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับรีวิวนี้นะฮะก็ประมาณนี้ครับฝากไว้นะครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ